เชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ลาลาลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอ่อ น้ำผลไม้ดีโด้เนี่ยมีรสอะไรออกมาใหม่บ้างคะ พี่โบ
โบไม่ใช่โบ
หยอก
หืมนี่ไงรสลิ้นจี่จักรพรรดิมาใหม่เลยจ้า
เหรอคะ
ใช่แล้ว
อุ้ยน่าสนน่ะดูท่าทางมีประโยชน์นะคะเนี่ย
อืม โอ้ยใช่เลยจ้า เพราะว่าดีโดน้ำลิ้นจี่กินลิ้นจี่จักรพรรดิเนี่ย สดชื่นสะใจผสมวิตามินซี ยกระดับน้ำลิ้นจี่เนี่ยให้หอมพร้อมได้ประโยชน์จากวิตามินซี สุดฟินสดชื่นเลยจ้ะ
โอ้ยดีเลยค่ะ งั้นจัดมาให้หนูครึ่ง
ครึ่งโหล
ครึ่งขวดนะ หล่อเล่นครึ่งโหลจ้ะ
เอาโอเค เดี๋ยวพี่จัดให้
<laughs> ค่ะ เอ่อ ไม่ทราบอะไรติดคอคะ
กระโถนแล้ว เล่นผิด
รีบใช่ไหม
เอ้ยน้องน่ารักแบบนี้คนที่ไหนครับเนี่ย
คนขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น
แล้วพี่ล่ะคะ
อ๋อพี่คนเลยครับ
เอ่อแต่หนูว่าหน้าพี่ดูไม่เหมือนคนเลยนะคะ มีลื่นด้วย
อย่าอำพี่อย่างนี้สิครับพี่นี่ระดับนักกีฬาปีนเขาทีมชาติไทยเลยนะครับผม
อุ้ยจริงเหรอคะ
จริงนี่
แล้วพี่นี่แข่งมาเยอะไหมคะ
โอ้โหไอเรื่องการแข่งนี่พี่แข่งมาหลายรอบแล้ว
หรอ
แต่รอบต่อไปเนี่ยพี่จำเป็นจะต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน
อ้าวทำไมอะคะ
เพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยมันเป็นรอบตัดเชือก พี่กลัวพี่กลัวปีนปีนอยู่แล้วคนมาตัดเชือกพี่
กลัว
พี่ล่วงลงมา
อืม
เจ็บตัว
เจ็บเออไปซะ
ฮะ
ไปซะไป
ไปปีนเขา
ไปออกไปเลยนะถ้าไม่ไปจะโดนเตะตัดขาแล้วนะ ไปเลย
กลัว
ดูท่าดูท่ามันเตะตัดขาเลยเสียเวลาฟังอ่ะ